แบบนี้ต้องโชว์สาวฮึบเอ้ยขึ้นมาแบบนี้หล่อเลย แล้วก็ลงแบบฮึบจึ๊บอันแน่ คำเตือนช่องนี้นะผมมีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคายนะครับผมและบางเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำนะครับตอนนี้นะครับผมช่องของ Banpratou เนี่ยมีระบบ Discord แล้วนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่ใต้ล่าง description นี้เลยนะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยงั้นเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมรับชมคลิปให้สนุกครับไหน ไหนอะ what เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บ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 มึงขึ้นโอ้โหมีกระตุกเล็กน้อยสงสัย generate ของใหญ่ เกมมึงต้องเจ็ดกิกอะมึงคงไม่จบเท่านี้ใช่ไหมอะหรือว่าอาจจะอาจจะจบแล้วอาจจะเอ้ยจบจบก็เฮียแล้วโอ้โห มันยังไม่จบนี่หว่าทุกคน ทุกคนดูสิดูสิ่งที่ผมเจอสิ โอ้โหแต่ checkpoint วะกู checkpoint อยู่ว่ะเดี๋ยวนะตอนแรกตอนที่เราเก็บเหรียญนะมันมีอยู่ด้วยกันหกเหรียญใช่ไหมแต่กี้นะถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าเราต้องเก็บทั้งหมดหกเหรียญครับถึงเราจะมีโอกาสชนะนั่นเองเฮ้ยหรือว่าเราอาจจะจบเกมนี้ไปได้อย่างง่ายดายไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรามีจุด save point นั่นเองนะครับการที่เรามีจุด save point เนี่ยทำให้เรานั้นมีการแบบว่าผ่านด่านไปได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะฮะเนี่ยเหมือนเหมือนกูภูมิใจมากเลยอุ้ยเดี๋ยว สิบเหรียญทุกคนไม่ใช่หกเหรียญ มันคือสิบเหรียญโอ้โหจังหวะนี้เราจะผ่านไปได้หรือไม่เรามาดูกันนะฮะว่าสิบเหรียญของเรานั้นจะมีโอ้ โอ้ no แค่สิบเหรียญเองมันจะไปยากอะไรใช่ไหม สิบเหรียญนั้นมันไม่ยากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ตอนตอนตอนตะกี้นี้เราตายตรงนี้เนาะรอมันกลับไปครับผมรอกลับไปแล้วฮึบอ่าแล้วก็รอมาอีกทีนึงมับแล้วก็เดินนะครับผมอ่าสวยงามครับเอ้ย what โอ้โหแล้วมึงมาจากไหนทุกคนครับ เราจะหลบขวานตรงนี้ไปได้อย่างไรเพราะขวานมันมาพร้อมกันด้วยกันหลายที่โอ้โหแล้วคือเป็นการหลบที่แบบคือมึงโดดข้ามไปปุ๊บมึงก็ต้องระแวงขวานไปอีกโอ้โหแล้วคือแบบ ยังไงดีเราจะเอาไงดีทุกคนผมว่าเราผมว่าโดนว่ะตรงเนี้ย คือ เราต้องหาช่วงที่มันแบบ ช่วงแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอา <laughs> ประสบการณ์ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับทุกคนครับไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามแต่นะครับอย่ายอมแพ้กับสิ่งที่เราได้เจอครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดนี้นะครับผมเตรียมตัวครับ start start up start up เตรียมตัวหนึ่งผมได้อยู่ได้อยู่มันมันมันไกลอยู่มันมันเอ้ยเอ้ากูติดอะไรกูติดอะไรตะกี้เนี้ยแอม ความพยายามของคนแล้วครับทุกคนครับตะกี้นี้เรากระโดดสูงกันไปหน่อยพอเรากระโดดสูงกันไปแล้วเราติดตรงนี้นะฮะซึ่งเราอาจจะต้องกด space bar แค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับการที่เรากดค้างกันไปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเรารอวนครับรอซ้าย ขวา ซ้าย โอเคฮึบเอ้ย easy easy ตรงนี้มีกำแพงปะไม่มีนะครับสามารถกระโดดข้ามได้เลยนะฮะเตรียมตัวนะครับหนึ่ง สอง ไป โอ้โหยโอ้โหยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้โอ้โหมึงเล่นแบบว่ามีเดี๋ยวนะโดดก่อนโดดขอโดดก่อน อือ เป็นการยิงอุกกาบาตที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับแล้วซึ่งถ้าเราเห็นทุกคนดูครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับจุด checkpoint เราอยู่ข้างหน้านั่นเองครับเห็นอะไรไหมครับ มันเป็นก้อนซึ่งมันบังอยู่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ก็คือเราจะต้องผ่านตรงนี้ไปโอ้โหแค่คิดนี่ก็แบบอ่ะนะแค่คิดก็ก็ดวงซวยแล้วอ่ะเราต้องรอจังหวะครับหนึ่งสอง ไป โอ้โหช่วงที่มันยิงนี่แหละเฮ้ยหวังว่าตรงนี้คงจะไม่ตกนะอย่านะอย่านะไม่เอานะกูกลัวนะกลัวนะอย่านะอย่านะค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆเคลื่อนที่ไปครับ ตรงนี้นี่มันมีช่วงการยิงหนึ่งถึงสองอุ้ยสามก้อนทุกคนพอมันยิงครบสามก้อนแล้วมันจะนิ่งนะฮะโอเคเรานับก้อนละหนึ่งสองสามโดดไปครับไปเลย easy easy โอเคค่อยๆครับตรงนี้นี่มียิงกี่ก้อนดูก่อนนับก่อน หนึ่งสอง สองสามหนึ่ง หนึ่งสอง สาม ปั้งหนึ่งสองยิงมาโอเคโดดไปครับเอ้ยเขาเรียกว่ามีการนับลูกกันเกิดขึ้นว่ะถ้าเกิดไม่นับบอกเลยกูตายกูตายเอ้แต่แต่อีช่องเว้นเว้นตรงนี้นี่กูเสียวจริงๆแล้วมันจะตกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห <laughs> ดีนะมันไม่ตกถ้าตกนี่กูมีร้องอะบอกเลยโอ้โหแล้วตรงนี้ ตรงนี้นี่เหมือนจะมียิงด้วยกันถึงสองมุมเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าดูนี่มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยโอ้โห เราจะยังไงดีรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะต้องแบบข้ามลูกแรกไปนะครับซึ่งลูกนี้มันมี delay นะฮะไอ้ลูกตรงขวามือของเราส่วนลูกซ้ายตรงนี้นี่คือมีการยิงหนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง <laughs> กูนับเลยกูกูเริ่มงงแล้วเดี๋ยวเราขอขอนับใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคแล้วฮะเราดูแค่ลูกขวาพอนะครับอันนี้เหมือนยิงเป็นจังหวะอยู่เตรียมตัวครับผมเตรียมตัวรอรอลูกนั้นยิงก่อนครับ ยิงโอเคแล้วก็หนึ่ง สอง สามโอเค ยิงไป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  โอเคโอ้โหรอดเฉยรอดเฉยเลยตรงนี้ครับโอเคดูดูตรงนี้มีการยิงสองลูกติดต่อกันนะฮะซึ่งเราอาจจะต้องรอให้เขายิงหมดก่อนนะครับถ้าเกิดยิงหมดเมื่อไหร่นี่โอกาสเรามาแล้วครับเรียกได้ว่าตอนนี้ใจเราเต้นเลยฮะใจเต้นแบบใจเต้นรัวๆหนึ่งสองโดดไปเย้ โอ้โห เฮ้ยแค่คิดแล้วก็มันมันฟินนะ พอเวลาได้จุด checkpoint นี่รู้สึกแบบนะคือ ความแบบมั่นใจมันคือแบบเต็มอิ่มเต็มอกเต็มใจอ่ะเข้าใจไหมทุกคนนะฮะมามันคือ <laughs> เริ่มมาก็ fail เลยเนี่ยทุกคนลองคิดสภาพดูถ้าเกิดเราเล่น hard นะเล่น hard เมื่อไหร่ถ้าแม่งแบบไม่มีนะนี่คือจบเลยนะจบแบบจบจริงๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซุยเนี่ย มาเตรียมตัวฮะโดดข้ามไปเลยตรงนี้มียิง หนึ่งถึงสอง ลูกซึ่งมันต้องมีจุดให้เราเว้นครับโอเครอโดดไปเลยโดดแบบไร้สมองนี่เป็นไงโอ้โหมาว่ะเฮ้ยโดดแบบไร้สมองก็ก็เฮ้ยเฮ้ยโดดโอ้โห เสียวตูดเลยเสียวตูดเลยตะกี้นี้นะฮะบอกเลยโอเคไปฮะค่อยๆไปตรงนี้นี่โอ้โหต้องมีการเล่นกันนิดหนึ่งนะเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไปโอเคโอ้มันมันไม่มันไม่ให้เราพักหายใจเริ่มแบบเฮ้ย โดดโดดค้างก็ไม่ได้โดดค้างก็ไม่ได้เหรอขออนุญาตเก็บเหรียญเลยโอเคห้าเหรียญทุกคนนะครับเราผจญภัยมาถึงด้วยกันห้าเหรียญแล้วเว้ยเฮ้ยจังหวะนี้เอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อมันพาโอ้ยเดี๋ยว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 อ๋อให้โดดโดดลงอุ้ยอุ้ยโดดว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้นี่คือมึงเล่นกูหนักเลยนะเพื่อโอ้โหแล้วอุ้ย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 โอ้โหว่ากูจะขึ้นมาถึงได้มึงทำไมกูได้ลงคอแบบนี้กว่าผมจะมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าใช้เวลาอันเป็นพอสมควรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบพูดก่อนก่อนที่พอเวลาถึงเรากระโดดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ไม่มีเวลาให้เราเตรียมตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะกระโดดข้ามขึ้นไปเลยมารอบนี้กูมั่นใจมึงมาเลยกูจะกระโดดก่อนโอเคมามามึงมาซ้ายมึงมาขวาไงกูหลบก่อนกูจะกดรอโดดล่วงหน้าฮึบ เอ้ยมาค่อยๆครับทุกคนฮะข้างหน้าฮึบโอเคเร็ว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 ได้อยู่ได้ได้เฮ้ยเช็คเช็ค checkpoint โอ้โห easy easy อะไรมันจะ easy ขนาดนี้ easy อี เอ้ยมากระโดดไปรัวครับทุกคนฮะเรียกได้ว่าการที่เรามี checkpoint เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะฮะโอ้โหแล้วคือกูไม่เป็นไรกูไม่โกรธกูไม่โกรธมึงเลยเพื่อนเพราะว่ากู checkpoint เลยโอ้โหล่วงไปกูแค่นี้พลาดกูก็ไม่โกรธเพื่อนเพราะว่ากู checkpoint แล้วไงเพื่อนกูมี checkpoint อ่า checkpoint ลองคิดดูนะ ถ้าเราไม่มี checkpoint ตรงนี้เราจะผ่านไปได้อย่างไรนี่คือคำถามครับโอ้โหแล้วคือมีการโดดเฮ้ยโอ้โหโดดโอ้โหเสียวตูดเลยเสียวตูดเลยยิงมาหนึ่งสองอาเกแล้วก็โดดไปฮะสบายครับโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้เฮ้ยโอ้โหผมว่าจนถึงตรงนี้นะครับทุกคนครับตะกี้นี้เรากด space bar ค้างไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เราต้องอาจจะต้องกด space bar แค่นิดเดียวนะครับอย่างเช่นตรงนี้เอ้ยแล้วก็นิดนึงโอ้โหนิดนึงเสียวละเริ่มเริ่มมีความเสียวแล้วอะไรคือพอเวลาอะไรที่เรามาเริ่มมาไกลกว่า checkpoint เนี่ยคือเราจะเริ่มเสียวแล้วแบบกูอย่าตายนะตายนี่คือแบบมีร้องอะบอกเลยโอ้โหแล้วคือมาเป็นกระดูกอย่างนี้มันก็โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เช็คอะไรครับ เช็คอะไรน่ากลัวสุด checkpoint ยังไงล่ะจ๊ะ ฉันนี่รักโอ้ย เอ้า what อ๋ออ๋อใส่มัน generate ไม่ทัน <laughs> มีโอ้ย เอ้า what เฮ้ย เอ้า เอ้า ทุกคน เอ้า เฮ้ย ดูดิ มันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ ผมรู้แล้ว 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 เดี๋ยวเรากระโดดปุ๊บแล้วก็โดดมาฝั่งนี้ แล้วก็โดดมา นี่ โอ้โห จำยากนะ จำ จำยากนะเนี่ย จำยากนะเนี่ย โอ้โห มีการใช้ไมกลกันเกิดขึ้น ใช้ไมกลเหรอ ใช้มายากล มายากล แล้วก็ฮึบ นี่ไง โอ้โห ไม่ได้แดกกูหรอกครับ เอ้ย เดี๋ยว โดดก่อน โดดเช็ค โดดเช็คก่อน โอเค ฮึบ นี่ไง แล้วก็โดดไป อ่า โห โห แล้วกูจำไม่ได้ไงว่าข้างหน้าคือเป็นอะไรวะ โดดไปก่อน โอเค ฮึบ โอ้โห รอด รอดอยู่ ส่วนตรงนี้นี่ เราต้องจำข้างหน้า ฮึบ โอ้ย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 เดี๋ยวนะโดดก่อน เช็ค เช็คก่อน เช็คก่อนนะฮะ เช็คก่อน เช็ค เช็คของข้างหน้าก่อนนะว่าข้างหน้าเรามีอะไรบ้างนะครับ ข้างหน้านี่เหมือนกับว่าเราจะต้องมี เอ่อ เราต้องเล่น เราต้องเหยียบไม้นี่ก่อนฮะ เหยียบไม้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มีเหล็กด้วยกันสี่ท่อน เราจะโดดฝั่ง ฝั่งซ้ายก่อนนะฮะ พอโดดฝั่งซ้ายแล้วเนี่ย แน่นอนนะฮะ เราต้องไปอยู่อีกตรงไม้ตรงกลางนะครับ โอ้โห จำยาก จำยากจริง ชิบหายแล้ว เอาไงดี เราจะ โอ้โห ผมว่าถ้าพลาดนี่คือแบบ เราต้องไปเริ่มใหม่แบบตรงนู้นเลยนะ แล้ว checkpoint มันไม่มีแล้วไงพี่ ประเด็นน่ะ หา checkpoint ก่อนนะ <laughs> ไม่มี save checkpoint แล้วกลัวมากเลย โอเค ผมว่าเราต้องเผชิญโชค รถบัสรถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน มา หนึ่ง สอง ฮึบ ไปฮะ แล้วก็จังหวะนี้ฮะ รออีกมุมหนึ่งฮะ รอหน่อย นี่ไง โอเค ทีนี้นะครับ มันก็จะมีตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้อยู่ โดดไปเลยฮะ โอเค แล้วก็จะมีไม้ ไม้อยู่แถวๆตรง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตรงนี้มั้ง หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โดดไปก่อนเลยหนึ่งสองสามโอ้โห มันอยู่ตรงนี้ พูดตรงนะครับว่าผมเสียเวลากับด่านนี้มากเลยว่ะ ด่านนี้มันแบบ มันทำให้แบบ คือโคตรของโคตรเสียเวลา คุณคุณผู้ชมพอเข้าใจ feel ไหม แบบ คือมันเล่นสับหลอกไปนู่นนี่นั่น แล้วทำให้เรางงเว้ย โอเค มา แล้วก็โดดไปฝั่งนี้ครับผม ทีนี้ขอกลับมาก่อน ขออนุญาตกลับมาก่อน กลับมาก่อน เดี๋ยวงงนะครับ คือ ค่อยๆ โอเค แล้วก็ โอเค โอเค มาละ มาละ ทีนี้ เราจะต้องวัดกันตรงนี้ครับ โอเค ไป โอ้โห โคตรเสียเวลากับด่านนี้เลยว่ะ พูดตรงนะครับ สังเกตจากเวลานะครับ ปกตินี่คือจะผ่านเร็วมาก ทีนี้มัน คือมันเล่นกับอะไรแบบงงๆอ่ะ คือมันแบบมีอะไรสลับฟันปลาเข้าใจปะโอ้โห แล้วคือ ค่อยคุ้มค่ากับการแบบนี้หน่อย ผมว่าแล้วทำไมมันถึงเอาจุด save point ไว้ตรงนี้ ก็เพราะว่ามันผ่านยากยังไงทุกคน พอมันผ่านยากเลยเนี่ยมันคือมันต้องเอาจุดที่มันทำให้เราฟินเว้ย ก็คือจุด save point ยังไงล่ะ คือลองคิดดูนะ อย่างที่บอกไปฮะ ถ้าเราไม่มี save point นี่คือตัวแตกครับ ผมบอกเลย ให้ใครเล่นก็เล่นนะ ผมคนหนึ่งอะไม่เอานะฮะ ใครจะไปเล่นว่าเราก็ต้องเล่นเกมที่มันคลายเครียดแบบนี้ขนาดเล่นขนาดนี้ยังเครียดแบบเครื่องอุ่นๆและเครื่องอุ่นๆเลย เออชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เออ เอาเพื่อนกูเอา bye สบายสบายครับชิวๆครับ คือคือผมผ่านไอ้จุดไอ้ตรงนั้นมาแล้วไง ผมเลยชิวๆได้ไง พอเป็นจุดนี้นี่คือผมก็เลยแบบ easy game easy life เลย สบายสบายเลยนะครับ ต่อให้เราจะให้เราจะ <laughs> ให้มันดีๆให้มันดีๆให้มันดีๆให้มันแบบครั้งเดียวแบบผ่านๆหน่อย เออ อย่าให้มันยาก อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นยากครับ เราต้องค่อยๆแบบดื่มด่ำเสพดื่มด่ำบรรยากาศไปเอามึงจะมาฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหมอ่าโอเค พอมาฝั่งนี้ปุ๊บกูได้เดินไปเอ้ยเฮ้ยมีมีเคียวด้วยเหรอมีมีมีขวานเหรอโอ้โหแล้วมึงมีเอาระเบิดมาโอ้โหกูเดินไปก่อนเลยโอ้โหเกือบแล้ว เกือบแล้วครับ easy ครับขึ้นไหมครับผม ผมเชื่อมันไม่น่าหยุดแค่นี้ มันต้องมีอีกหลายอุปสรรคให้เรานะฮะโอ้โหแล้วคือเรียกได้ว่าตรงนี้น่าเป็น phase สุดท้ายแล้วมั้งเพราะว่ามันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะแค่หลบระเบิดให้ได้ก็พอโอเค แล้วก็หลบขวานครับ ขวานขวานขวานโอเค ขวานไปครับ ขวานผ่าน ขวานผ่านตรงนี้มีไหมตรงนี้มีขวานอีกหนึ่งลูกครับ โอเค ขวานโอเค แล้วก็ระเบิดโอเค แล้วก็ฮึบโอ้โหมันมันผ่านมาได้จังไดเนี่ย